ก็เหมือนอาหารไทย <laughs> ถุงอาหารไทย อันนี้ของแม่ย่า อันนี้ของเราเอง อันนี้จาก เดี๋ยวมาดูได้อะไรมามั่ง มาเปิดถุงกัน ได้ เหมือนจะดูเน่าเลย ได้ผักบุ้งมา เพราะว่าของที่จริงมาตั้งแต่วันพุธพฤหัสเนาะ เฮ้ย นี่วันอะไรวะ นี่ก็วันอังคารนี่หว่า จะสัปดาห์หนึ่งแล้ว ไม่เราได้เลยอ่ะ แล้วคาวิโต้อยู่ไหนแล้วเนี่ย คาวิโต้อยู่ในกระเป๋า คาวิโต้ก็แปลว่า บิลเนาะ หรือว่าโอ้ใบเสร็จรับเงิน ใบเสร็จรับเงิน <laughs> เออกระดาษ ต้องเก็บไว้ เพราะว่าพี่คิดออก คนละครึ่งกับพี่คิดค่า อะไรวะ ค่าอาหาร ไม่นะ นี่เสียไป630แต่จะจ่ายแผ่นปอเปี๊ยะเอง เพราะว่าแผ่นปอเปี๊ยะจะ ทำขายอะ แผ่นปอเปี๊ยะแล้วก็วุ้นเส้นอาจจะทำค่ะ จะเผื่อไว้ขายปอเปี๊ยะ แพงแล้วก็ไม่ลดให้เลยเนี่ย50 บาท 50 โครนนู่นเพราะว่า ค่าขนส่งแพงไง ถ้าเป็นร้านไทยเขาลดให้นะ เดี๋ยวเอานี้หัก ก็นั่นแหละ ใบเสร็จนั้นก็หักลบคูณหารก็โอเคละ ซื้ออันนี้มา10 แพ็ค แผ่นปอเปี๊ยะ เห็นไหม3 โอ้ 4 5 6 แล้วก็ อึ๊บ โอ้ย 7 8 อ่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 แพ็ค แล้วก็ได้อันนี้มา กระเทียมดอง อ๋อ 35 ใช่ไหมเนี่ย มันไม่ได้เขียนราคาแต่มันเขียนว่า lunch กระน้ำกระเทียมดองคือหมดไง ต้องเอามาละ <laughs> ไม่รู้จะอร่อยเหมือนทุกที่ไหม ไปร้านไทยก็ลืมซื้อ แล้วก็รสดีได้ห่อละ44ก็เหลืออยู่ห่อหนึ่งนะ ก็ซื้อมาเพิ่ม อันนี้ขายเท่าไหร่ 32 เออ ถูกดีว่ะ ลุงนี้เอามาเยอะๆนี่ 32แล้วก็อันนี้เอามา2กล่องกินหมดไปแล้วกล่องหนึ่งหวานชิบหายเลย แต่ชอบมีเอาไว้เพราะว่าบางครั้งหิวเปรี้ยวๆกล่องละ10โครนโน หมดหรือยังน่าจะ อ้าว fish ball อยู่ไหนล่ะ นี่ไง Energy Drink เนี่ย10 10 บาท เออ10โครนโน ก็คูณ 3.2 3.5 ไป แล้วก็ fish ball นี่ ถุงละ60ครึ่งโล60ก็โล120มันไม่ค่อยมีเนื้อปลาเลยรู้สึก เห็นคนอื่นเขาชอบกิน ตะไคร้เนี่ยขายเท่าไหร่27ต้องเอาแช่ช่องฟรีซ ต้องหั่นเล็กกว่านี้แล้วก็แช่ช่องฟรีซ เพราะว่าไม่ได้ใช้เลย แล้วก็ได้วุ้นเส้นห่อละ22โครนนู่มา ห่อละ200กรัม ก็ตัดเสร็จแล้วตะไคร้ ตัดแบบนี้เวลาจะกินก็เอาออกมา 2-3 อันแล้วก็ล้าง มันน่ารักไหมตะไคร้ต้องแพงแล้วน่ะ 7 3 21 3 0เป็น81โครน ได้4ต้น ใส่ไว้ในนี้ แล้วก็ไปดูของอย่างอื่น แล้วก็มีอันนี้นะ มีอะไรนะ อันนี้เป็นของ Village Har du skrivit ut Village?
ไม่รู้แบบ
อันนี้พี่คิดปริ้นใบเสร็จของ Village มา เพราะว่า ร้าน Village นะเวลาเราใช้ Self Scanning Self ก็คือแปลว่า myself self scanning ก็คือแปลว่า scanning นั่นเอง ก็คือใช้ไอตัวที่คิดเงินเอง ก็คือเวลาไปถึงก็ ใช้ใบ ใบอนุญาตขับขี่ก็คือ körkort <laughs> หรือว่า บัตรของเรียกว่า medlem ของ Village ก็คือสมาชิกของร้านค้านี้ใช่ไหมสแกน แล้วก็จะได้มาแล้วก็มาสแกนของเอง แล้วเวลาจ่ายก็จ่ายตังค์เอง ก็จะมี kvitto ก็คือใบเสร็จรับเงินใบบิลออนไลน์ใช่ไหม อันนี้ต้องปริ้นออกมาเพราะว่าเราจ่ายเงินคนละครึ่งเนาะ แต่มีของแม่ด้วยไง ต้อง เขาเรียกว่าอะไร ต้องลบของแม่ออก เนาะ ขี้เกียจดูราคาแล้ว เดี๋ยว ขอดูคร่าวๆแล้วกันว่าคิดเงินถูกไหม โอเค ก็คือซื้ออันนี้ต้องเอาไปแช่ช่องฟรีซเพราะว่าราคาอันนี้ซื้อราคาถูกมา เอ้ยไม่ใช่สิหมายถึงเวลาซื้อมาเยอะกินไม่ทันต้องแบ่งใส่ช่องฟรีซแล้วเวลากินก็ออกมาละลายแค่นั้นแหละ อันนี้ซื้อมาประมาณ5กี่กิโล2 โลครึ่ง2 โลครึ่งก็5 โลเนาะ เดี๋ยวไปแบ่งใส่ถุงแล้วใส่ช่องฟรีซก่อน อันนี้เอาไว้ก็เนี่ยแหละเนาะซื้อขนมอะไรมา ปกตินะ อันนี้ได้ถั่วงอกลดราคาเพราะว่าต้องกินภายในวันนี้พรุ่งนี้ก็คือเดี๋ยวเหงื่อมันออก แล้วก็ได้อันนี้มา อันนี้เป็น Ecologisk นะ ก็คือไม่มีสาร 18 โครโนถั่วงอกนี่น่าจะเหลือ 10 โครโนมั้งไม่แน่ใจ เดี๋ยว แต่ว่าทำก๋วยเตี๋ยวกินเพราะว่าหมูเหลือ แล้วก็ อันนี้เหมือนแพ็คละ 20 โครน ครึ่งกิโลอะประมาณ 4 ลูก เรียกว่า citron citron ก็เอ้ยไลมอนใช่ไหม เออ แล้วก็มีอะไรอีก อ๋อมีน้ำมัน น้ำมันพืช1 กิโลป่ะวะ5 ลิตรพูดผิด 5 ลิตรก็มาไว้ ตรงนี้ หรือเปล่า โอ้ย โอ้ยตรงนั้นก็มีตั้ง2 ขวด เอ้ย โอ้ย ตรงนั้นก็มีตั้ง2 ขวดซื้อมาใหม่อีกว่ะ เนี่ย ตรงในนั้นน่ะ ไหน นั่นเห็นไหม2 ขวดน่ะ เดี๋ยวไปจัดของก่อน หาที่ไว้จนได้ <laughs> อยากยัดไป เหนียงออก แล้วก็ โอ้ย ของเต็มเลย ได้อะไรนะ ถุงมา ถุงแบบนี้เอาไว้ใส่ก็เป็นถุงแบบ เดี๋ยวเปิดให้ดู เปิดถุงนิดนึงแล้วกันเผื่อจะ เอาไปแบ่งเนื้อ ใส่กับข้าวใส่เนื้ออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ขนาด1 ลิตร เดี๋ยว ก็ชอบซื้อมาไว้เยอะเพราะว่าใช้เปลือง เราอันนี้ก็เป็นถุงขยะในบ้านนะถุง เล็กๆมันตกใบละเกือบ1สวีดิชโครนเหมือนกันนะ แต่ตัวอย่างมันไม่มีเนาะเห็นคนเขาแกะ ไม่ใช่สิเห็นแบบที่มันมีคนแกะ ออกมาดูแล้วใบหนึ่งอ่ะ มันมีหูหิ้ว มันมีหูหิ้วแบบนี้ ก็คิดว่าดีเลย จะได้เอาไว้ใส่ เวลา ว่างๆขายปอเปี๊ยะ เดือนหนึ่งขายครั้งหนึ่ง มันก็จะเป็นประมาณนี้ ถุงสีน้ำตาลเอ้ยสีเทา ตกใบละโครนูแล้วก็ซื้อน้ำจิ้มไก่มาขวดละ18โครนูนะคิดว่า ซื้อมา3ขวด เผื่อเวลาขายปอเปี๊ยะต้องมีไว้วันช่วงไหนว่างอยากขายก็ขายเลย แล้วก็ซื้ออันนี้มา อะไรนะ มันหวานอ่ะ มันเทศเหรอมันเทศหวานอ่ะ อันนี้เหมือนจะ30โครนไหมไม่แน่ใจ เออนั่นแหละอร่อยดี เวลาแบบ ไม่มีอะไรกิน ก็ได้ไก่มาไก่49ไหมโลละ49ได้อันนี้ถุงละ700กรัม ได้มาทั้งหมด7535ของเดนมาร์กเลยเนี่ย อ้าว คนละยี่ห้อเหรอ โอ้ตายละ มันเป็นอกไก่ใช่ไหมอ่ะ เหมือนเป็นเนื้อไก่กับอกไก่อ่ะ kycklingfilé นี่ไง แล้วก็ kycklingfilé อ้าว ต้องดูบิลก่อน ช่างเถอะมันก็คงถูกนั่นแหละ <laughs> ดูแล้ว ก็ อันนี้700กรัม มันจะมีแบบ ที่ซื้อ เอาง่ายๆนะโลไม่เกิน50จบข่าวซื้อมาอันนี้900ขีดเอ้ย900กรัมก็คือ9ขีด แล้วอันเนี้ย7ขีด เอาไปแช่ช่องฟิตซื้อมาทั้งหมด แบบ9ขีด530แล้วก็แบบ7ขีดเนี่ย2ไปแช่ฟรีซก่อน แล้วก็ได้อะไรมา แกะกินไปแล้ว ตอนที่ ไปซื้อที่ข้าง120โครนเกือบกิโลนะ8ขีด รวมกันเพราะว่า เหลือถุงสุดท้ายไงมันก็เลยรวมกัน ของโปรด อร่อยดี อะไร120โครนเนาะ370ประมาณ แล้วขากลับไปแวะอีเกียหรือว่าอีเคยา ได้กระทะ32นิ้ว เอ้ย32เซน ไป250มันมีอีกแบบหนึ่งนะแต่ราคามันไม่มีอ่ะ แบบนั้นนะ33เซนห่างกันไปเซนหนึ่ง ราคาไม่มีก็เลยอู้งั้นเอาใบนี้ดีกว่าเผื่อเอาไว้ เวลาทำปอเปี๊ยะขาย ว่าอันเก่าอ่ะตูดอ่ะมันแบบเริ่มแบบเขาเรียกว่าอะไรตูดแบบมันเป็นอย่างเงี้ยบางมันนูนแล้วแบบ ใช้กระเตาไม่ได้ ไปล้าง ภูมิใจ ถุงเขาน่ารักเนาะ รีนาต้าเหรอเขาเรียกว่าอะไร รีนาต้า ไม่รู้อะ อุดหนุนน้องมา2ชุด710กว่ามั้งไม่แน่ใจ716โครนมั้งประมาณนั้น18โครน ถุงน่ารักดีเดี๋ยวไว้ใส่กล่องข้าวไปกินที่ทำงาน ก็คือน้องเขานี่ไงรีนาต้า เรนาต้า <laughs> ยี่ห้อเดียวกัน เขาขายชุดเท่าไหร่วะ359 359ไม่รู้ <laughs> เหมือนกล่องละเท่าไหร่ไม่รู้ อ๋อหนึ่งกล่องมี7ซอง ก็พวกแบบไฟเบอร์ไฟเบอร์ เขาบอกว่าอันนี้กินก่อนนอน1ซองแล้วอันนี้ก็กินก่อนอาหาร มื้อกลางวันมื้อเย็นอะไรอย่างเงี้ย แกะเอาเลยดีกว่า เบลน ไม่ค่อยอยาก อาหารอะไรอย่างเงี้ย กินเม็ดหนึ่งก่อนแล้วกัน ต้องกินน้ำเยอะๆนะ เดี๋ยวไปทิ้งขยะชุบ แล้วอันนี้ก็ชงก่อนนอนใช่ไหม แค่นั้นแหละไม่มีอะไรละ แล้วก็มีของแม่1ถุงก็ให้พี่เคสค่อยไปให้แม่ไม่ต้องไปดูเพราะว่าแกสั่งแค่เนยนมแล้วก็ขนม แค่นั้น คือเมื่อกี้นี้นั่ง เรียงของในนี้ ก็เรียงหม้อเรียงไห แล้วก็คือจะหาฝาหม้ออันใหญ่ๆแล้วมันไม่มีใหญ่ที่สุดเนาะ มันมีแบบ <coughs> ขนาดแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ดันไปเห็นว่า <coughs> มีกระทะแบบนี้ แล้วก็คือว่าวันนี้เพิ่งไปซื้อกระทะมาจากอิเคอา ดี ไม่เป็นไร ก็นะ กูจะซื้อมาทำไมเยอะแยะเนี่ย